คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาไขข้อสงสัย ที่แฟนซีรีส์เกาหลีหลายคนอาจกำลังสงสัยอยู่ นั่นคืออาการตับพัง ที่เรามักได้ยินเวลามีใครดูซีรีส์ดราม่าจนร้องไห้หนัก แต่คำถามคาใจที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือทำไมถึงเรียกว่าตับพัง ทั้งๆที่เวลาเศร้า เราไม่น่าจะรู้สึกปวดตรงตับ แล้วทำไมไม่ใช่ใจพังแบบเดิมๆที่เราเคยคุ้นเคย คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่แค่คำถามเล่นๆเกี่ยวกับภาษา แต่การตามรอยที่มาของคำว่าตับพัง จะพาเราเดินทางข้ามวัฒนธรรม ย้อนดูรากความเชื่อโบราณ และเผยให้เห็นว่า ภาษาของคนรุ่นใหม่ สามารถสะท้อนวิธีคิดและความรู้สึกที่เปลี่ยนไปได้อย่างไร ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีเรื่องโปรดจบลง เนื้อเรื่องเศร้าสะเทือนใจจนน้ำตาไหลไม่หยุด คุณรู้สึกอะไรบางอย่างจุกแน่นอยู่ตรงลิ้นปี่ แล้วคุณก็โพสต์ลงโซเชียลว่า ตับพังเลย แต่ถ้าวันนี้ผมจะบอกคุณว่า ความรู้สึกที่ว่าคุณกำลังรู้สึกอยู่นั้น มีรากลึกที่เดินทางมาจากอีกซีกโลกหนึ่ง ผ่านวัฒนธรรมการเล่าเรื่องและการแปลข้ามภาษา มันไม่ใช่แค่คำพูดเล่นๆ แต่มีที่มาที่น่าสนใจกว่าที่คิดมาก ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาไขความลับของคำนี้ไปด้วยกันเลยครับ หัวข้อที่ 1 นะครับ ความจริง ตับพัง ไม่ได้แปลว่าตับเสียจริง ๆ เริ่มกันที่ข้อเท็จจริงที่สำคัญที่สุดก่อนเลยครับ อาการตับพังที่เราพูดถึงเวลาดูซีรีส์ดราม่านั้น ไม่ใช่ภาวะทางการแพทย์ และไม่ได้หมายความว่าตับของคุณกำลังจะวายหรือเสียหายจริง ๆ ใช่แล้วครับ คุณไม่ได้ฟังผิด สิ่งที่เรากำลังพูดถึงคือคำเปรียบเปรยเชิงอารมณ์ล้วนๆ ในทางการแพทย์สมัยใหม่ การร้องไห้หรือเศร้าเสียใจจากซีรีส์ไม่ได้ทำให้เซลล์ตับตายหรือตับวายเฉียบพลัน ตับของคุณยังทำงานปกติตามหน้าที่ของมันอยู่ คือกรองของเสีย สร้างโปรตีน และเก็บพลังงาน แต่ทำไมเราถึงรู้สึกจุกแน่นลิ้นปี่เวลาอารมณ์เรารุนแรงล่ะครับ นั่นเป็นเพราะเวลาอารมณ์เรารุนแรง ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเครียดชื่อคอร์ติซอลออกมา และอาจทำให้กล้ามเนื้อบริเวณท้องและกระบังลมหดตัวเล็กน้อยทำให้รู้สึกแน่นอึดอัด แต่ทั้งหมดนี้เป็นปฏิกิริยาชั่วคราวของร่างกาย ไม่ใช่ตับพังทางการแพทย์ใด ๆ ครับ หัวข้อที่ 2 นะครับ แกะรอยที่มาของคำว่าตับพัง คำถามต่อไปที่น่าสนใจคือ แล้วทำไมต้องเป็นตับล่ะครับ เรื่องนี้มีคำอธิบายที่น่าสนใจอยู่ 2-3 แนวทางด้วยกันครับ แนวทางแรกมาจากภาษาเกาหลีโดยตรง ในภาษาเกาหลีเขามีสำนวนว่า คันอีดอรอจีดา ซึ่งแปลตรงตัวว่า ตับหลุด หรือสำนวนคันอีซอกดา ที่แปลว่าตับเน่า สำนวนเหล่านี้ใช้เปรียบเทียบถึงความรู้สึกเหนื่อยล้า อัดอั้น หรือเศร้าใจอย่างที่สุด เมื่อมีการแปลซับไตเติลซีรีส์เกาหลีเป็นภาษาไทย นักแปลก็พยายามหาคำที่สื่ออารมณ์ใกล้เคียงกันคำว่าตับพังหรือปวดตับจึงถูกนำมาใช้ และแพร่กระจายในหมู่แฟนคลับอย่างรวดเร็ว แนวทางที่ 2 มาจากความเชื่อทางวัฒนธรรม ในหลายวัฒนธรรม รวมทั้งไทยและจีนโบราณ มีความเชื่อว่า ตับเป็นอวัยวะภายในที่ลึกและใหญ่ ที่รวมของอารมณ์บางอย่าง เช่น ความโกรธ ตับไฟลุก หรือความกลัว ขวัญหนีดีฝ่อเป็นต้น แนวทางที่ 3 มาจากภาษายุคใหม่ ในวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตและวัยรุ่น มีแนวโน้มที่จะสร้างคำใหม่ๆ ที่ฟังดูแปลก ตลก หรือน่าจดจำ คำว่าตับพัง ให้ความรู้สึกหนักแน่น เป็นรูปธรรม และฟังดูเวอร์กว่าการใจพังธรรมดามากขึ้น มันช่วยให้การบรรยายอารมณ์มีความสร้างสรรค์และน่าสนใจมากขึ้นครับ หัวข้อที่ 3 การเดินทางของคำว่าตับพังจากเกาหลีสู่ไทย คุณผู้ฟังครับคำว่าตับพังไม่ได้เกิดขึ้นในไทยแล้วฮิตทันที แต่มีการเดินทางที่น่าสนใจมากครับ จุดเริ่มต้นที่ชัดเจนคือการระบาดของซีรีส์เกาหลี หรือ K-drama ในประเทศไทยช่วงทศวรรษที่ผ่านมา โดยเฉพาะซีรีส์แนวดราม่าเศร้าซีเรียส ซีรีส์เหล่านี้มักมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่ผิดหวัง ครอบครัวแตกแยก โรคภัยหรือความตาย นักแปลซับไตเติลต้องการถ่ายทอดความรู้สึกตัวละครที่เศร้าสะเทือนใจอย่างที่สุด และพบว่าคำว่าปวดตับ หรือตับจะพังแล้วในบทแปล สามารถสื่ออารมณ์นั้นได้ดี จากนั้นคำนี้ก็เริ่มปรากฏในคอมเมนต์ YouTube รีวิวในพันทิป โพสต์ในกลุ่มแฟนคลับ จนกลายเป็นศัพท์แสงประจำวงการไปในที่สุดครับ ที่น่าสนใจคือ คนรุ่นใหม่รับคำนี้มาใช้อย่างรวดเร็ว เพราะมันฟังดูเท่ แตกต่าง และสื่ออารมณ์ได้ดีกว่าคำเดิมๆครับ หัวข้อที่ 4 นะครับทำไมต้องตับ ทำไมใจถึงไม่พัง คุณผู้ฟังอาจสงสัยว่า แล้วทำไมเราไม่ใช้คำว่าใจพัง หรืออกหักล่ะครับ นี่เป็นเรื่องของจิตวิทยาภาษาศาสตร์ที่น่าสนใจมากครับ เหตุผลแรกคือ ความรู้สึกทางกาย หรือ somatic metaphor เวลาที่เราเสียใจอย่างรุนแรง หรือเครียดจัดๆ เรามักจะไม่ได้รู้สึกเจ็บจี๊ดที่หัวใจด้านซ้ายเพียงอย่างเดียว แต่มันมักจะมีอาการมวนท้อง จุกที่ลิ้นปี่ หรือรู้สึกอึดอัดในช่องท้อง ซึ่งตำแหน่งนั้นมันใกล้เคียงกับตับมากกว่าหัวใจ การใช้คำว่าตับจึงสื่อถึงความรู้สึกที่ลึกและเป็นรูปธรรมมากกว่าหัวใจครับ เหตุผลที่ 2 คือ ความหนักหน่วงของคำ คำว่าเจ็บใจ หรือปวดใจ ถูกใช้มานานจนเริ่มเฝือ และฟังดูเป็นเรื่องโรแมนติกเกินไป ในขณะที่คำว่าตับพัง ฟังดูสาหัสสากรรจ์กว่า เหมือนอวัยวะภายในแหลกสลายจริง ๆ มันให้ภาพของความเสียหายที่รุนแรงและเรื้อรัง คล้ายกับอาการเมาค้างที่ตับต้องรับภาระหนัก ซึ่งสอดคล้องกับความรู้สึก move on ไม่ได้หลังดูซีรีส์จบเศร้าๆ นั่นเองครับ หัวข้อที่ 5 ข้อควรระวังเมื่อเราตับพังบ่อยเกินไป คุณผู้ฟังครับ แม้การร้องไห้จากซีรีส์จะไม่ทำร้ายตับโดยตรง แต่ก็มีข้อควรระวังบางประการครับ ประการแรกคือ การนอนดึกจากการดูซีรีส์ การนอนหลับเป็นช่วงที่ตับทำงานซ่อมแซมตัวเองมากที่สุด ถ้าเราดูซีรีส์ดึกๆ จนนอนไม่พอเป็นประจำ ตับก็อาจทำงานได้ไม่เต็มที่ในระยะยาวครับ ประการที่ 2 คือ พฤติกรรมการกินขณะดูซีรีส์ หลายคนชอบกินขนมขบเคี้ยว ของหวาน หรือแม้แต่ดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วย ซึ่งล้วนแต่เพิ่มภาระให้ตับทั้งสิ้นครับ ประการที่ 3 คือ ผลกระทบต่อจิตใจ การดูแต่เนื้อหาหนักๆ เศร้าๆ ติดต่อกันนานๆ โดยไม่มีเรื่องเบาสบายมาสลับ ก็อาจส่งผลต่ออารมณ์และมุมมองต่อชีวิตได้ครับ คำแนะนำง่ายๆ คือ ดูซีรีส์ด้วยความมีสติ พักสายตาบ้าง จัดการเวลาดูให้เหมาะสม และถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ได้รับผลกระทบมากเกินไป อาจต้องลดการดูเนื้อหาเศร้าๆ ลงสักพักครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้รู้แล้วว่า ตับพัง เป็นคำเปรียบเปรยที่มาจากวัฒนธรรมเกาหลี และแพร่หลายในหมู่แฟนซีรีส์ไทย ใช้สื่อถึงความรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างรุนแรง ไม่ใช่อาการป่วยจริงของตับ การรู้ความจริงนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราหยุดใช้คำนี้หรือหยุดดูซีรีส์ แต่เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า ภาษาพัฒนาตามวัฒนธรรมอย่างไร และจะได้ไม่กังวลเกินเหตุว่า อารมณ์เศร้าจากซีรีส์จะทำร้ายสุขภาพเราครับ ครั้งหน้าเมื่อคุณได้ยินใครบอกว่า ดูซีรีส์แล้วตับพัง คุณสามารถยิ้มน้อยๆ และเข้าใจได้ทันทีว่าเขากำลังสื่อถึงอะไร และที่สำคัญจำไว้ว่าการดูแลสุขภาพตับที่แท้จริง อยู่ที่การนอนพอ กินดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพเป็นประจำ มากกว่าการกังวลเรื่องอารมณ์เศร้าจากซีรีส์ครับ สำหรับวันนี้ Did You Know? คุณรู้หรือไม่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไป จะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ อย่าลืมนะครับว่าการรู้เท่าทัน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ